ข่าวด่วนทุกคนพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ทนไม่ไหวครับ ถึงกับต้องจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านนะครับบอสโจยมนินทร์แล้วก็พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็ได้มีความเคลื่อนไหวแล้วก็อัปเดตคิวงานงานนี้นะครับ วันที่ 2 มีนาคม 2568 ครับทุกคนที่โรงเรียนบ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับทุกคนว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับที่จะพาหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยไปแสดงครับที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์และพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยครับทุกคนก็ต้องบอกว่าจะทำเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับห้องน้ำครับทุกคนให้กับโรงเรียนกับวัดด้วยนั่นเองครับทุกคนนี่คือพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนได้เผยผ่านคลิปวิดีโอนะครับและที่สำคัญเลยก็คือพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็เผยว่าทางบ้านตัวเองเนี่ยครับทุกคนไม่เคยได้ดูหมอลำที่ราคาหลักแสนเลย ปกติครับทุกคนจะว่าจ้างหมอลำคณะเล็กๆนะทุกคนแล้วก็ไปที่หมู่บ้านของตัวเองครับแล้วก็ปีนี้แหละพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็อยากให้คนเฒ่าคนแก่ที่หมู่บ้านเนี่ยอยากเห็นวัฒนธรรมนะครับของคนอีสานแล้วก็วัฒนธรรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับทุกคนได้ไปเล่นถึงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้ หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็เผยออกมาแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดแดนเซอร์เหล่าบรรดาพระเอกนางเอกต่างๆครับทุกคนที่ร่วมกันมาเสริมทัพกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องก้อยชลินีนะครับหรือนะครับพระเอกท็อปธนาชัยน้องฟอสสิทธิชัยแล้วก็มีอีกหลากหลายคนมากๆเลยที่มาเสริมทัพนะครับน้องเจ๋งแป้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะกานต์ชัยบอกว่าดูแล้วประทับใจแล้วก็ถ้าเอาไปแสดงที่บ้านของตัวเองเนี่ยไม่ขายหน้าขายตาแน่นอนสมหน้าสมตาแน่นอนครับด้วยฉากด้วยเครื่องเสียงด้วยชุดแดนเซอร์ด้วยอะไรต่างๆที่เขาได้มีการฝึกซ้อมกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพ่อกานต์ชัยบอกว่าได้ดูแล้วขณะที่วงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยยังไม่ได้เปิดฤดูกาลเลยนะครับแต่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็คือตัดสินใจว่าจ้างกันเลยทีเดียวนะครับน้องก็ต้องขอชื่นชมจริงๆเพราะว่าถือว่าเป็นบุคลากรที่เป็นตัวอย่างเป็นบุคคลตัวอย่างครับทุกคนขององค์กรจริงๆครับอย่างที่บอกว่าพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานเหมือนกันครับและสิ่งนี้ อุ้มอิมคิดว่านะครับ ทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็คงอยากจะตอบแทนผู้บริหารอย่างเช่นบอสโจนั่นเองนะครับทุกคนเนาะและมีอีกคนหนึ่งที่ว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วนั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนี่ยพ่อลูกนะพ่อกานต์ชัยน้องอุ๋งอิงเขาก็จะมีแนวคิดเหมือนกันก็คือการที่แบบว่านะตอบแทนนะครับองค์กรนั่นเองครับอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่ไปแสดงที่บ้านตัวเองในปีนั้นครับก็ถือว่าโอ้โหได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเนาะเป็นงานบุญนะครับทุกคนในตอนนั้นต้องบอกว่าโอ้โหขายบัตรออนไลน์ได้ถล่มทลายกันเลยทีเดียวครับ และมีจุดพีคในตอนนั้นด้วยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับแม่หน่อยก็คือร้องไห้กันบนเวทีนะครับทุกคนด้วยความที่แบบภาคภูมิใจ และวันนั้นนะครับทุกคนชาวศรีสะเกษไปกันเยอะมากจริงๆน้องก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของ FC แฟนคลับจริงๆนะสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นความภูมิใจขององค์กรนะครับสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับทุกคนเนาะโรงเรียนบ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี และอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีโอกาส เข้าไปนะครับอ่านคอมเมนต์บางคนบอกว่าพ่อกานต์ชัยเชิญน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปด้วยได้ไหม เห็นบอกว่า 2 มีนาคม 2568 เนี่ยน้องอุ๋งอิงแสดงอยู่ขอนแก่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่พ่อกานต์ชัยจะต้องกลับบ้านตัวเองเนี่ยพ่อกานต์ชัยจะต้องลาด้วยนะทุกคน และน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็แสดงขอนแก่นก็เป็นอะไรที่ไกลมากๆ เชื่อว่าน้องก็อาจจะมีร่วมบุญไปกับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์แน่นอนครับทุกคนถ้าน้องไม่ได้เดินทางไปนะครับโอ้โหก็ถือว่าวันนี้เราได้ไปอ่านคอมเมนต์เนาะนี่คือบุคลากรที่แบบว่าต้องให้เขาจริงๆนะพ่อกานต์ชัยเขาเป็นคนที่ใจป๋าใจปั้ม นะครับเขาเป็นคนที่ใจปั้มนะ เอาจริงๆทุกคน นะครับก็ต้องมารอเลยมารอติดตามเลยนะครับนะสำหรับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรไม่ใช่ลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสำหรับคิวงานพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับเดี๋ยวอิมจะให้ทุกคนนะเข้าไปฟังเสียงพ่อกานต์ชัยสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็โอ้โห นะครับออกมาเผยเลยนะว่า เหตุผลเพราะจ้างเพราะอะไรก็คือได้ดูแล้วแล้วทุกคนก็รอไปดูกันนะครับวันเปิดฤดูกาลวันที่31นี้ นะครับวันที่31นี้ครับทุกคนก็จะมีรับเชิญเป็นโชว์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วย นะครับทุกคนดูพ่อกานต์ชัย
ได้ตัดสินใจจ้างสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ขณะที่
โอ้ได้
ยังไม่ได้เปิดวงครับเนี่ยเขาต้องถามเจ้าภาพเลยครับถามเจ้าภาพ
กาได้เบิ่งแล้วคือว่าถ้าเอาไปบ้านก็คือสิบ่ขายหน้าขายตา เพราะว่าในบ้านในหมู่บ้านนะตั้งแต่ผมเกิดมาบ่เคยมีหมอลำ2-3 แสนไปเล่นมีแต่7-8 หมื่นอยากให้ผู้เฒ่าได้เบิ่ง อยากให้ผู้เฒ่าได้เบิ่งหมอลำอีกอย่างนึงก็มีกำลังที่จะ support ตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งผมจะทำเป็นคอนเสิร์ตการกุศลสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนบ้านนาโพใต้ ครับ ซึ่งผมเห็นประจำทุกปีวันเกิดผมแต่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่
สร้างห้องน้ำให้โรงเรียนนะฮะ
2 มีนาคม
2 มีนาคม
2568 ครับ
เพิ่นทักมาหา ว่าอยากจ้าง
ฟ้าแต่เดี๋ยวเขาอีเด็กไปเบิ่งเนาะสาวน้อยเรียนอยู่ไส
ต้องไปเบิ่งดอก
โอ้ยอีหลีเด้เฮ็ดได้ไม่ได้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวสิคุยกับซออีกเทื่อนึง
โอ้แต่ว่าซ้อนี่เรียกไปเบิ่งได้อยู่เด้แล้วเรียกไปใส่แล้วไปเบิ่งได้อยู่เด้
สอง ที่สอง
พากันอุบอิบรับงานแม่ซอยไหม
ต้อนไปโขงเจียมประมาณ
ไม่ใช่ว่ายามเป็นมันก็สอบมาหันหมดเลยได้ตั้งใจมาหันเลย
สาวน้อย
นะครับ
น่าจะแสดงอยู่ที่ขอนแก่นเนาะทุกคนอุ้มอิ่มเห็นหลายคนไปคอมเมนต์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วน้องอุ๋งอิงก็น่าจะไปไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหถ้าอุ๋งอิงไปนี่คือแบบนะเพราะกานต์ชัยต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก1 ล้านบาท <laughs> นะครับทุกคนเนาะขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยกับความสำเร็จเนาะคือเป็นบุญมากๆเลยแหละ ที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยมอบความสุขให้กับคนในหมู่บ้านตัวเองนะครับเนาะเป็นการที่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยได้มีความสุขครับทุกคนเนาะปังมากๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับทุกคนเนาะช่วงนี้คือโอ้โหทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่าคิวงานแบบสุดปังมากๆ อย่างที่บอกนะครับว่าวงนี้ก็วงเหมือนวงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีกวงหนึ่งนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าก็เป็นธุรกิจนะพ่อลูกเนาะอุ๋งอิงก็เหมือนลูกพ่อโจ ก็คือเป็นวงของพ่อลูกเขานะครับทุกคนเนาะเนี่ยโลโก้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสุดจริงก็คือเนี่ยได้จริงๆครับทุกคนเห็นไหมคิวงานเป็นร้อยคิวงานนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ใครๆก็อยากดูนะขึ้นชื่อว่ามีคำว่าสาวน้อยเนี่ยนะครับทุกคนเนาะเป็นแบรนด์สาวน้อยอะไรก็ขายได้จริงๆนะนะครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยปังมากเลยนะพ่อกานต์ชัยนะครับอุ้ยอยากไปบ้านพ่อกานต์ชัยมากเลยอะ ไปดูหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะเดี๋ยวดูคิวก่อนนะว่าจะไปได้หรือเปล่าอุบลกี่กิโลเนี่ยกรุงเทพอุบลกี่กิโลครับทุกคนไกลมากเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสได้นะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณาวันนี้โอ้โหข่าวสารทั้งวันจริงๆครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ